เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ ROJOR GAMER นะครับผมอยู่กับผมโรเจอร์นะครับ
เสียงโอเคนะครับ เสียงกลับมาหล่อขึ้นมาทันใดพอดีเสียงเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคครับกลับมาเล่นกันต่อกับ Winning Eleven 9 ครับต่อจากที่ผม fail เกม ทีมแมนซิตี้ไปนะครับผมโอเคทีนี้ก็จะขอไม่ fail นะครับไม่รู้รับประกันกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้โอเคก็แมนยูครับผม เวลูนี่แม่งโหดจังวะอายุ20ปีพ่อของเถอะสิวขึ้นแล้วเนี่ย อายุ20ปีทำไมมึงโหดจังวะเวนไอเวน ไอเวน เออเวน เวนมึงโหดขนาดนี้กูปรับรถมึงได้ไหม <laughs> เฮ้ยเปลี่ยนไงวะเฮ้ยเชี่ยเออดีฟิต <laughs> มันปรับได้ครับกูไม่ปรับดีกว่าดูนี่ เออโอเค อายุ20ปี178เซนโอ้เตี้ยจังวะแต่หนักมากเลยคริสเตียโนโรนัลโด โกลิโกไม่ใช่ละโอ้โหแม่งใส่สร้อยคอเลยเว้ยโรนัลโดอายุ21ปีครับผมเป็นพี่ลูนี่ปีเดียวเล่นวิงแบ็ก ไม่ใช่วิงแบ็กดิกองหน้า ด้านกองหน้าริมเส้นเออวิงแบ็กพี่สิเล่นกองหลังเออก็เล่นกองหลังไม่โอ้ หมายถึงมันเล่นโอ้ช่างแม่ง โอเค21ปีดูไป แลนกิ๊กครับผม อายุ30อุ้ยแม่งเฒ่าแล้วว่ะ แก่แล้วว่ะ Dribbling Act ก็คือบอลติดตีนนะครับผมทำไมปีนี้แมนยูแม่งโหดจังวะ อายุ32ปีสัญชาติเวลตีนซ้ายครับผมปีกซ้ายในตำนานครับผม ฟานนิสเตลอยอ้าว คือถามว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ ฟานนิสเตลอยทำมันแขวนก่อนแลนกิ๊กอีกแล้วมัน เฮ้ยไม่อยากจะพูด แล้วมันเด็กกว่ากิ๊กแล้วทำไมมึงแขวนก่อนกิ๊กวะ โอ้ฟานไอ้ฟานไอ้ฟาย อายุ29ปี สัญชาติเนเธอร์แลนด์ครับผมดีก็คือ shot accuracy ก็คืออะไรวะ <laughs> ความแม่นยำนะครับผม ความแม่นยำ คือแม่นมากเลย Attack 94กองหน้าดีนะเบลลิงตัน23ปี หน้าตาอย่างกับท่านอ๋องลีเลย ไม่ใช่หญิงลีนะอ๋องลี <laughs> ซาฮา โอ้โหซาฮาแม่งมัดผมด้วยเว้ย ลอกตอเลสปะเนี่ย top speed 91ครับผม ตีนซ้ายอายุ27ปีสูง183เซนติเมตรสัญชาติฝรั่งเศสอดัมสมิธอดัมมิดเลยมึงดำมิดเลยไอเชียขาวว่ะ กูขอโทษกูไม่ได้คิดจะดูถูกมึง กูดูถูกเฟลกูเลยไม่ดูถูกมึงอีก175เซนอายุ25ปีสัญชาติอังกฤษตีนขวา เอแบนเอแบนอีแบนอีเบพองไม่ใช่นะครับผม อย่าฟังคำพูดของผมเลยมีแต่คำหยาบนะครับผม ก็ถ้าเด็กๆคนไหนดูพร้อมกับผู้ปกครองก็ต้องขออภัยด้วยครับผม พอดีมันหยาบนะครับผม ยังกากอยู่อายุพออายุ19ปี มึงดูลูนี่ อายุ20ปียังโหดกว่ามึงไอ้ควายมึงดูอายุ19ปีกากมาก ซอสเผ็ดเหรอไม่ใช่ละเฮ้ยทำไมตัว A กับตัว E มัน <laughs> ทำไมตัว A กับตัว E มันเป็นแบบนั้นวะ UAE หรือเปล่าไม่ใช่ละ สัญชาตินอร์เวย์อายุ32ปีแก่แล้วนะครับผม <coughs> กุสเซจูเซเป้ลอสซี่อายุ18ปีสัญชาติอิตาลีตีนซ้าย ก็ขอบอกก่อนเลยว่า cast ต่อกับทีมแมนซิตี้เลยนะครับผม รอยคีน หน้าตาเหมือนอิริคคันโตนาเลยรอยคีนเนี่ยอายุ34ปีสัญชาติไอร์แลนด์นะครับผม พอสโค ก็ครอสพาวเวอร์ก็ตีนหนักเลสพอนนี่ไม่รู้ทำไมเลสพอนเยอะจังวะโอ้หน้าตาเข่งขรึมมากอายุ31ปีดุดันนะมึงดุดันไม่เท่าบาตันกูหรอกนั่นเชียมาถึงกองโอ้ยทำไมหน้ามึงย่นอย่างนี้หน้าเหี่ยวย่นใช้ครีม 91E บ้างหรือเปล่าเนี่ย เฟชเชอร์อายุ22ปีครับทำไมหน้าแก่มากเลย <coughs> ทีไอโซเจียนี่แม่งหน้าเด็กกว่ามึงตั้งอายุตั้ง32มึง22ทำไมมึงหน้าแก่น่าจะเปลี่ยนหน้ากันนะ <laughs> ผมไม่ได้เปลี่ยนหน้านะ basic เลยเนี่ยมิลเลอร์ทำไมมีแต่คนไอร์แลนด์วะ ไอตอนคลิปแมนยูแมนไม่ใช่แมนยูแมนซีก็มีแต่คนไอร์แลนด์กองหน้าแม่งอังกฤษหมดเลยเนี่ยเอาหูฟัง แขวนคอแป๊บ ไม่อยากฟังเสียง มิลเลอร์24ปี170เซนไอร์แลนด์ตีนขวา ถามว่าทำไมถึงพูดเบาครับไม่มีเวลาไปเอาน้ำครับผมเหนื่อย พูดนานเกินไป ฟอร์จูนมิดฟอร์จูนไม่ใช่ละ ถามว่ามิดฟอร์จูนคืออะไรมิดฟอร์จูนก็คือไอตัวละครในยูกิหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ครับผม ฟอร์จูนฟอร์จูนเลเด82ไม่ใช่ไม่ใช่182เดี๋ยวอายุ28ปีสัญชาติ แอฟริกาใต้ อยู่ใต้เหรอเป็นคนใต้ใช่ไหมเป็นคนใต้ไม่ใช่ละโอ้ ปาร์คจีซุงโอ้โหพ่อมันโคตรถึกเลยโคตรถึกโคตรพ่อโคตรแม่ถึก stamina 96ครับท่านผู้ชมจะเอาไปสู้เหรอฮะ จะเอาอะไรไปสู้กับมึงปาร์คจีซอง 24 ปี175เซนสัญชาติโคเรียใต้ โคเรียใต้เอาใต้อีกแล้ว ตีนขวาครับผมถึกโคตรโคตรถึกที่เหลือกากหมด <laughs> อีเกิลไม่ใช่ อะไรมาอ่านว่าอะไรวะ H X L ไม่รู้ครับอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก แล้วเมื่อกี้กูอ่านถูกแล้วเมื่อกี้กูอ่านปาร์คจีซองได้ไง <laughs> ริชาร์ดสัน21 ปีตีนซ้ายโอ้หน้าตา นี่เหมือนพี่สงกรานต์มากเลยหนวด <coughs> ทรงผม ไม่ใช่พี่สงกรานต์หน้าตาเหมือน คนใต้เอาคนใต้แล้วอะไรอะไรกูก็คนใต้ไม่ได้เกิดที่ใต้นะครับผมบอกไว้เลย โจนฟิลโจนเป็นโจรไม่ใช่แล้ว <coughs> ตีนซ้าย 180 เซนติเมตร อายุ 21 ปี มีดีแค่ stamina นะ stamina ก็น้อย ริโอเฟอร์ดินานด์ defense 97 ไปเลย อายุ 27 ปีนะครับผม 191 เซน มีดีแค่ เอ้ย response อยากรู้ว่าคืออะไรวะ defense ดีครับริโอ ริโอ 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 กินเหล้าเนี่ยวะ นี่มันเหล้า ซิเวสเตอร์ ซิเวสทรี ซิเวสทรีนะครับผม พี่หัวเกรียนหน้าตบอีกแล้ว ในแมนซีก็มีพี่หัวเกรียนเหมือนกัน <coughs> สูง 184 เซนติเมตร nationality ฝรั่งเศส อายุ 28 ปี ถ้าไอ้ลมเข้าก็ต้องขออภัยด้วย พอดีเปิดพัดลมมันร้อนก็บอกไปแล้วนี่หว่า แคสต่อเลยไม่ได้ปิดพัดลมเปลืองไฟมากเลยเนี่ย กูเล่นเกมกูเปลืองไฟอยู่แล้วนี่หว่า ตีนซ้าย แกรี่เนวิล ใส่เบอร์ไหนวะอยากรู้ ใส่เบอร์2นะผมอยากนึกว่าใส่เบอร์ 24 แกรี่เนวิล แล้วทำไมกากจังวะ อายุตั้ง 30 ปี ทำไมกากจังวะ รูนี่กูอายุ 20 ปียังโหดกว่ามึงเนวิล สงสัยไม่ใช่ช่วงรุ่งของมันนะผม แกรี่เนวิล ได้ข่าวว่าเคยเป็นกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่นะผม แล้วกูจะถามทำไม เห็นสิ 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 เห็นอะไรอ่ะเพื่อน เห็น เห็นโรเจอร์ ไม่ใช่ละ เห็นสิ อายุ 27 ปี 178 สัญชาติอาร์เจนไต ฟูด ตีนซ้ายครับผม ถนัดตีนซ้าย เล่นเซนเตอร์ อ๋อ สงสัยเล่นคู่กับริโอเฟอร์ดินานด์ แต่ทำไมมึงเตี้ยจังวะ ท็อปส ช้าแล้วยังเตี้ยนะนี่มึง เอาลงดีไหม แมวลงแม่งดีกว่า เอาซิเวสตี้ลงดีกว่า ซิเวสตี้ยังโหดกว่าเยอะ เวสบราวน์ และคนที่ยิงลูกนั้นมันคือเวสบราวน์ เป็ดโดนปีขาที่ยางไอ ถ้าใครชอบลิเวอร์พูลต้องขออภัยด้วยครับผม พอดีมันเป็นเพลงเป็ดย่างเกลือนี่ชื่อเพลงนี้ก็ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดราม่าครับผมขออภัยครับผม โอเชีย โอเชีย ได้ข่าวว่ามึงยิงเยอรมันไปไม่ใช่เหรอบอลยูโร 2016 อ่ะ โอเชีย โอเชียอีเบ็ด โอเชีย ไม่ใช่ละ ได้ข่าวยิงแมน ไม่ใช่ ไม่ใช่แมนอะไรมึงนะ เยอรมันดิเออ ลอตบักนี่ไม่ใช่ ไอ้ปีเก้ เชียปีเก้ ลอตบาร์กลีย์ ใช่หรือเปล่า น่าจะชื่อลอตบาร์กลีย์นะครับ สูง 180 เซน อายุ 20 ปี Nationality England ตีนขวา ไม่มีเชี่ยอะไรโหดเลย โอ้ ปีเก้ 188 เซน อายุ 19 โอ้โห ปีเก้ เด็กปั้นแมนยูนี่หว่า เพิ่งรู้นะเนี่ย สเปน ตีนขวา มีดีแค่ stamina กับ balance เฮ้ย ทำไมกองหลังมึงเยอะจังวะ แม็กชาน ไม่ใช่แจ็คกี้ชานนะเว้ย <laughs> ฉันหลง เฮ้ยมึงเป็นลูกเฉินหลงหรือเปล่ากูอยากรู้ เฉินหลงเคยไปไอร์แลนด์ด้วยเหรอเกิดที่ไอร์แลนด์ อายุ20ปี180ตีนขวาครับผมแม็กชานไม่เคย ไม่โหดเชื่ออะไรเลย โอ้เอ็ดวินวานเดอร์ซาอายุ35ปีแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยแม่งแก่จังวะ เชี่ยฟานเดอร์ซาแก่ชิบหาย197เซนติเมตรอายุ35ปี สัญชาติเนเธอร์แลนด์ก็บวก8ปีก็41ปีแล้วนี่ ไม่ใช่บวก8ปีก็43เชี่ยโคตรแก่ <laughs> บอกเลยโคตรแก่แก่กว่าแลนกี้อีกนะครับ แก่มาก ทีมฮอร์เวิร์ดเชี่ยมาจากไหนเนี่ย ทีม เฮ้ยเอ้าแม่งไม่โลนด้วยเว้ยโลนนิดนึงนะครับผมแต่ว่า โลนน้อยถึงปานกลางไม่ใช่พยากรณ์อากาศล่ะ อายุ26ปีสัญชาติเยไม่ใช่เยอรมัน <laughs> ว่าจะพูดเยอรมัน ไม่ใช่อังกฤษโอ้ USA อเมริกา จำธงชาติได้แต่ว่าจำชื่อธงชาติไม่ได้ตีนขวา191เซนติเมตรทิมฮอร์เวิร์ดนะครับผม เด็กปั้นแมนอยู่กูเพิ่งรู้แต่ว่าไปอยู่กับ เอเวอร์ตันเนี่ยนะ อยู่ทีมเก่ามึงยังรุ่งกว่าอีกเด็กยาแม่งยิ่งกากอยู่เดี๋ยวดราม่าขออภัยด้วยครับถ้าผม พูด ไปพูดออกไปพูดเรื่องที่ไม่ดีออกไปขออภัยด้วยครับผม ขอบอกก่อนเลยนะครับผม สตีล เอาเฮลตันก่อนเฮียตัน พี่ตั้นเหรอพี่ตั้น5678ป่ะเนี่ยเฮียตั้นสวัสดีเฮียตั้นอายุ22ปีสัญชาติอังกฤษอ้าวเฮียตั้นไม่ได้เป็นคนไทยเหรอครับอ๋อครับเพิ่งรู้นะเนี่ยเฮียตั้น5678ถึงว่าถึงเล่นฮอนเก่ง ไปเรียนในอังกฤษเหรอไม่ใช่ละ สตีลเหรอสตีลไอที่มันรอบกัดด้านหลังไม่ใช่ละ อายุ21ปีสัตว์เอ๊ะทำไมมีแต่คนอังกฤษวะนี่อเมริกามีอังกฤษ2คน หน้าตานี่อันนี้แม่งก็ใช้ครีมหน้าเด้งอันนี้ก็ไม่ใช่ครีมหน้าเด้งไง อายุ21 22ปีแม่งเท่ากันเลยเว้ย สูง188เซนติเมตรสัญชาติอังกฤษนะครับผมโอเค วันเดอร์ซาแก่มากเลยมึงโอเค เสียเวลาไปมากละไม่รู้กี่นาทีครับไม่ได้ นับเวลา โอเค เซฟหาพี่กูไม่ได้ทำอะไร ไป มาสเตอร์ลีกเดี๋ยวว่างๆมาเล่นนะครับผมโอเค กดไปเลย ถามว่าวันนี้จะเล่นกับทีมอะไรดีไม่มีทีมเล่นแล้วนี่วะ เล่นกับทีมตัวเองได้ไหม เล่นกับแก้แค้นให้แมนซิตี้ครับผมไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงโหดเกิน เล่นระดับนี้ดีไหม ระดับมันเกรียนเกินระดับ3ดีไหมเอ้ยไม่เอา ท่านผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวมึงกากแต่มึงไม่กล้าเล่นเหรอกล้าเอ้ยทำไมมันไม่มีวีดิตวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รูนี่อ๋อรูนี่เล่นตรงกลางช่างแม่งไม่ต้องไปปรับมันหรอก เพื่อความคลาสสิกในตัวคุณ อยากให้รู้ว่าเอ้ยแม่งไม่มีลมเลยเว้ย หายใจได้ไงเนี่ย 63% น้ำ ไม่รู้กี่องศา อุณหภูมิ ไอเชี่ยเสียงทำไมไม่มาวะ ไอเชี่ยเสียงเพิ่งมาโอ้ พอสโค yo yo what the fuck man ด้วยรักและ fuck you มองหน้าพ่อใครเป็นกัปตันวะ ไม่รู้อ๋อแกลลี่เนวิลลืม เนี่ยฟานิสตลอยยืนคู่กับไอ้เวนนะครับไอ้หมูลูนนั่นเอง ถุงตีนสีดำไม่เคยซักเลยเหรอมึงเนี่ยเอาเคส่งรอยคีนส่งกลับหลังเลยแผนเชียอะไรไม่รู้ เล่นเซตบอลก่อนอ้าวแกลลี่เนวิลไม่ได้เป็นกัปตันเหรอ ใครว่าเป็นกัปตัน ไม่มีวีดิตด้วยแล้วก็ไม่มีคาริกด้วยโอ้โห เฟชเชอร์มีไหมเฟชเชอร์ก็มีนี่ว่าลืม คือหลังให้ลีโอก่อน ไล่บอลดีมึง แลนกิ๊กแลนกิ๊กใจเย็นอะไรวะล้ำหน้าเหรอ โอ้มาจากตำแหน่งล้ำหน้าเฉย มึงไม่รู้จักการล้ำหน้าเหรอกูอยากไปสอนมึงมากเลยในเกมถ้ากูเข้าเกมได้กูไปสอนละ อุ้ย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 ไปแล้วไปแล้วโรนัลโดช่วยกูหน่อย ช่วยวิ่งช่วยวิ่งอย่างนั้นล่ะ อุ้ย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  ไป เห็นเซ่เห็นเซ่ไป ปรับล็อกหลบไปไปแล้วโอ้โหเล่นอย่างนี้เอาไม่ฟาว ได้เปรียบโอ้แม่งวิ่งเร็วจังวะ เชี่ยกูจำได้ว่าแม่งจากตรงนั้น โรนัลโด อุ้ยอุ้ยแม่งโหม่งแรงชิบหายโคตรพ่อโคตรแม่โหม่งแรงอ้าวขอบคุณเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย เชี่ยแม่งทำฟาวกูปั๊บหลบอุ้ยหลบไม่ได้ส่งบอลโอ้ยกรรมการอย่า อุ้ยเบียดกูจังเลย ไปแล้วไปแล้วหลบทีนึงโอ้ล็อกหลบไม่ทันครับ สูสีอยู่สูสีอยู่ ลูกนี้โอ้เข้าไหมเข้าไหมวะ เชี่ยวออกว่ะ โรบินสันในที่สุดเราก็ได้เจอกันอีกแล้วเดี๋ยวกูไปช้อปปิ้งนะ วันที่กูชนะมึงเดี๋ยวกูไป ช้อปปิ้ง นะครับกูว่าวันนี้แหละเอ็ดการ์ดาวิดมึงโหดจังวะ ผมว่าคลิปหน้าผมจะทำทีมนี่แหละแม่งโหดเกิน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แป๊บนึงครับขออภัยแป๊บนึงแป๊บนึง ขอ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวท่านมีคนโทรมาครับ ไป เสียอะไรเดี๋ยวนี้ เออ ไปแล้ว โอเคนะครับมากันต่อนะครับขออภัยครับผม โมงดิโอ้ยแม่งให้มันโมงเฉย โอเค ไปฟันเดอร์ซา ไปครับ เฮ้ย มึงก็หาช่องหนีควาย เกมนี้แม่งก็ ไม่อยากด่าเลยเป็นเกมตั้งสมัยไหนละ โรนัลโด W โอ้ยเชี่ยลำหน้าโอ้ฟานนี่ตลอดเอ้ยตัวมือหาพ่อเหรออยากด่ามึงมากเลยโอ้โหดูครับคุณผู้ชมดูครับวิ่งไปหาพ่อมึงเหรอมึงรู้จักการล้ำหน้าไหมเพื่อน ฮะรู้จักการล้ำหน้าไหมกูอยากรู้ <laughs> อยากรู้มากเลยรู้จักการล้ำหน้าปะโอ้แลนกิ๊กมึงก็วิ่งเร็วเกินดูครับดูความเร็วแม่ง โอ้ เชี่ยเอ้ย วิ่งเร็วเกิน ไม่อยากบ่น พูดไปแล้วกัน ผมว่าแม่งไม่สมจริงเลยเกมนี้อ้าวเลลี่คิงแม่งก็วิ่งเร็วมากที่จริงแม่งวิ่งช้านะเลลี่คิงอ่ะ เหมือนกับตันจอน่ะวิ่งช้า แต่ว่าแน่นนะครับผม โอเคดักได้ทำไมไม่มีคนไปเข้ามาล่ะก็ลืมกูก็ลืมกดเปลี่ยนตัว <laughs> นะครับผมอ้าวเอาแล้วเกือบอ่ะทรง โอ้ยค้างทำไมตอนนี้ <coughs> เปิดโอ้ยพอสโค เปิดอย่างนี้กินขี้ดีกว่าโอ้ฟันนี่ตลอยมาจากไหนโอ้ยแม่งโคตรสูงเลยว่ะฟานเล่นหน้าเป้ามาเฮ้ย ถึงก่อน มีคนเดียวกูก็เปิดได้ไปโรนัลโดเชีย อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรเล่าอะไรล่ะโอ้โหไปแล้วเว้ยเชี่ยมาจากไหนวะดูเห็นไหม โอ้แม่ง วิ่งยังไงวะแม่งวิ่งไปไกลโอ้ชิบหาย กูส่งให้บักนี้มาส่งให้ทำไมตรงนี้โอ้ เอาเปิดให้ทำไมตรงนั้นกูเปิดไปตรงนั้น เกม ไม่มีความเป็นอิสระเลยมีแต่การบังคับกูเนี่ยเอ้าแล้วทำไมมึงไม่ปิดล่ะลีโอ ดีนะที่แม่งล้ำหน้า อ๋อนึกว่า วิ่งเร็วชิบหายคริส ไปแล้วคริสโอ้โห ความเร็วมึงมีไหม วิ่งแล้ว <coughs> อือหือ ดักได้ W ส่งลูกนี้ไปแล้วครับดูความเร็วของพวกแม่งแม่งวิ่งมาทันกูด้วย วิ่งโคตรพ่อโคตรแม่เร็ว อุ้ยดักได้วะ อ้าว สูสีครับเกมนี้สูสีมากเลยคริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดส่งดีครับอย่าเลี้ยงเดียว โรนัลโด เอาเชี่ยกูทำฟาวอะไรวะ เฉย มอง อะไรล่ะอะไรอ้าว ทำเพื่อนตัวเองเฉยสไลด์แม่งอ้าวลีโอลีโอไปดิ ลีโอ เห็นเซ่ทำไมไม่ประกบดีที่แม่งมงออกขอบคุณที่มงให้กู ไป ไอ้แม่งใส่เบอร์7ไปแล้ว ล็อกหลบทีนึงพอแม่งวิ่งเร็วเกินเอาดาวิดไปไหนเอาไม่ใช่ดาวิดก็อยู่นี่ด้วย เฮ้ยวิ่ง ฟานนิสตลอย แลนกิ๊ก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  โอ้สไลด์สไลด์ดักหน้าสไลด์ดักหน้าโดนด้วยเว้ยไปแล้วครับโอ้แม่ง มาซ้อนแต่ตอนไหนวะ เชี่ย อุ้ย เฮ้ยตอกส้นเป็นไหมเพื่อนกูอยากรู้ ผมกดส่งบอลไหมก็ให้ผ่านบอล วิ่งเร็วจริงว่ะแลนกิ๊กจะรับเลยวิ่งเร็วมาก อ่ะต่อ มาคนุคนอ กิ๊ก กิ๊กลอตเลดอะไรมึงลาอะไรมึงลาไปเฮ้ยอย่าเลี้ยงออกดิโอ้ยหลูนี่เอ้ย ลืมเปลี่ยนตัว เอาไม่ใช่ โอ้ก็อยู่นี่นี่หว่า เวสเบลเชียร์ สองสาม บอสลี่ เราส่งกองหน้าก็โอเคแล้วนะกองหน้าเราจะ ลอยคีนก็อยากส่ง พอสโค ใครลงมาดีเอาปาร์คมาดีกว่า <coughs> พอสโคนะครับผมแทนพอสโค โอเคเปลี่ยนตัว ปาร์คจีซุงลงมา ไปแล้วครับไอหน้าเกาหลี หญิงไทยคงชอบครับไอหน้าเกาหลี แต่หน้าแม่งไม่หล่อเลย อะไรล่ะวิ่งแข่งกูเหรอวิ่งแข่งกูเหรอ เตะติดกูด้วย ได้กำไรนะมึงเนี่ย ปักจีซอง ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เหรอ อ่ะ รอยคีนช่วยไปได้ถามว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนรอยคีนเพราะแม่งโหดครับ <laughs> แค่นี้ครับพอสักครู่ไม่ค่อยรู้จักก็เลยเปลี่ยน อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยจาน อาจารย์ โอ้โหลูกนี้เอาโอ้ยตอกส้นหาพ่อ เห็นไหม อุตส่าห์จะโต้กลับแล้วเนี่ยพ่อมึงอ่ะกิ๊กเอ้ย ไปกิ๊กไปกิ๊กไปคนเดียวโถ่เอ้ยกิ๊ก เชียร์กิ๊ก เล่นแผน 4-3-3 เหรอวะเอาไปแล้วโล่งละโล่งละโล่งละ <coughs> อะไรไม่ให้กูส่งไม่ให้ไม่ใช่ไม่ให้มึงส่งหรอก กิ๊กกิ๊กค่อยๆฟานิตลอยไลบี้ไลบี้ ตรงกลางไม่ให้มึงเจาะได้หรอกดาวิดดาวิดเชี่ยไปแล้วไง เฮ้ยไอเชี่ยเฮ้ยไอเชี่ย เกือบ เชี่ยแม่งวิ่งเร็วว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นแย่กูเลยเหรอเล่นแย่กูเลยเหรอ นั่นเชี่ยกูวางจอยเลย แม่งวิ่งเร็วชี่ วิ่งเร็วชี่ชี่ ไม่ฟาวเหรอจาน กูอยากรู้แค่นั้นแหละมึงไม่ฟาวเหรอ ทีหลังกูเล่นระดับ3แล้วแม่งโกงเกินระดับนี้ ไม่ใช่ผมกลางนะแม่งโกงเกินบอกให้ ดู วิ่งเร็วเชี่ย วิ่งเร็วสลัด โอ้เปิด อยากเล่นแมตช์ใหม่มากไม่เป็นไร แพ้ก็แพ้ไปครับแพ้ 1-0 ดีกว่าแพ้เยอะ มันก็แพ้มันก็มีค่าแพ้เท่ากัน ไปโรนัลโดไปแล้ว เนี่ยกูกดวิ่งแล้วกูกดวิ่งไปด้านซ้ายแล้วนะแล้วทำไมมึงวิ่งขึ้นวะโรนัลโดกูอยากรู้ปาร์คปาร์คไอ้ปาร์คไป เอ้าไม่ฟาวอีกไอ้เชี่ยเชี่ยแล้วไง เชดโดเอ้า โอ้ เจริญ เตียดเพื่อนกูอีก ลูนี่ลูนี่ โอ้ยเชี่ยแหลกอะไร